การติดตั้งเครื่องกรองและปรับสภาพน้ำ Hexagon AA เครื่องกรองและปรับสภาพน้ำ Hexagon AA สามารถติดตั้งเข้ากับเครื่องกรองน้ำที่คุณมีอยู่แล้วได้เลย และนี่คือขั้นตอนการติดตั้งที่แตกต่างกันไม่กี่ขั้นตอนเพื่อแนะนำให้คุณ การติดตั้งเครื่องกรองและปรับสภาพน้ำ Hexagon AA เข้ากับเครื่องกรองน้ำชนิดก๊อกเปลี่ยนทิศทาง เครื่องกรองน้ำ Hexagon Duo หรือผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะคล้ายกัน ขั้นแรกถอดสายยางออกจากก๊อกเปลี่ยนทิศทางน้ำ ปกติจะเป็นท่อที่อยู่ด้านล่างของก๊อก เสียบสายยางที่ต่อจากเครื่องกรองน้ำเดิมเข้ากับช่องน้ำเข้า บนเครื่องกรองและปรับสภาพน้ำ Hexagon AA เสียบสายยางอีกเส้นหนึ่งเข้าไปในช่องน้ำออกเพื่อเป็นสายน้ำทิ้ง ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดที่มีขั้นตอนการติดตั้งที่คล้ายกัน การติดตั้งเครื่องกรองและปรับสภาพน้ำ Hexagon AA เข้ากับเครื่องกรองน้ำที่มีวาล์วทางเดียว เครื่องกรองน้ำ Water Purifier แปด ขั้นตอน หรือผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกัน ขั้นแรกถอดท่อน้ำออกจากเครื่องกรองน้ำ จากนั้นให้หาข้อต่อขนาดพอเหมาะกับเครื่องกรองและสอดเข้าไปในช่อง ครอบฝาครอบด้านบนเพื่อยึดการเชื่อมต่อให้แน่น เสียบสายยางเส้นหนึ่งเข้ากับข้อต่อ เสียบปลายสายยางอีกด้านหนึ่งเข้ากับช่องน้ำเข้าของเครื่องกรองและปรับสภาพน้ำ Hexagon AA เสียบสายยางอีกเส้นหนึ่งเข้าไปในช่องน้ำออกเพื่อเป็นสายน้ำทิ้ง เครื่อง Hexagon Alkaline Water Filtration System หรือเครื่อง Hexagon Water Filtration ทู ถอดฝาครอบทั้งด้านหน้าและด้านหลังออก ดึงสายยางจากวาล์วก๊อกน้ำด้านบนเครื่อง โดยกดวงแหวนสีขาวลงขณะดึงสายยางออกมา ร้อยสายท่อให้ผ่านระหว่างไส้กรอง โดยให้สายยางผ่านเข้าไปด้านหลังของเครื่อง ใส่ฝาครอบด้านหน้ากลับเข้าที่เดิม เสียบสายยางเข้ากับตัวเชื่อมต่อ และเสียบปลายอีกด้านหนึ่งเข้ากับช่องน้ำเข้าของเครื่องกรองและปรับสภาพน้ำ Hexagon AA เสียบสายยางอีกอันหนึ่งเข้าในช่องน้ำออกเพื่อเป็นสายน้ำทิ้ง